สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทางฝั่งไทยและฝั่งลาวนะครับ มื้อนี้เนาะ บ่าวเล็กนำเสนอสูตรให้หมากพริกออกผลดกเนาะพี่น้อง สูตรสามอย่างเนาะ ของในเฮือนครัวเนาะ หนึ่ง ผงชูรส สอง คือน้ำซาว น้ำซาวข้าวเนาะ หรือว่าน้ำหม่าข้าวในภาษาลาวเนาะ สาม น้ำชูกำลังเนาะพี่น้อง มาเบิ่งเขาประจานสูตรนี้ ได้ผลแฮงพี่น้อง รับประกันความ จั่งใด ความแม่นยำว่าซั่นซะ ได้ผลอีหลีเนาะพี่น้อง มาเบิ่งนี่เนาะพี่น้อง ถ้าบ่เชื่อ แต่ก่อนเนาะพี่น้อง มันบ่ติดหมากเลยเนาะ เพราะว่าบ่าวเล็กปลูกไว้สองต้นพี่น้องเนาะ หลังห้องแถวพี่น้องเนาะ นี่เนาะ คือว่าสุดยอดละพี่น้อง สุดยอด ความสุดยอดพี่น้อง นี่เนาะ นี่ก็คือผลลัพธ์ของการใช้สูตรเนาะ นี่ นี่นะครับพี่น้อง นี่เนาะ พี่น้องจะเห็นว่ามันติดหมากเยอะมากเลยพี่น้องเนี่ย นี่ สุดยอดอีหลี ไผเห็นเนาะ เอาไปนำใช้เบิ่งเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันเกิดผลอีหลีเนาะพี่น้อง บ่ได้ตั๋ว บ่าวเล็กนำใช้โดยตัวจริงนะพี่น้องนี่เนาะ นี่เนาะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าออกดอกทุกดอกนี่เนาะ มันมีผล การติดหมากเกือบว่า 100% เลยพี่น้องเนาะ นี่เนาะ หมากเยอะ หมากดกมากเลยพี่น้องเนาะ เก็บกินหลายแต่เทื่อแล้วนี่เนาะ ถ้าว่าบ่เก็บกินคือสิหลายกว่านี้นะพี่น้อง เพราะมันมีสองต้นครับพี่น้อง บ่าวเล็กปลูกเบิ่งว่า นี่เนาะพี่น้อง มาลองสูตรนี้เบิ่งว่าเขาเฮ็ดได้ผลแท้บ่เนาะ สุดท้ายเนาะ บ่าวเล็กมาลองด้วยตัวเอง สุดยอดอีหลีพี่น้อง สุดยอดที่สุด คุ้มมากสูตรนี้พี่น้อง ถ้าว่าพี่น้องท่านใดกำลังปลูกพริกอยู่เนาะ หมากขึ้นดอกแล้วบ่ติดเนาะ แล้วตกเหี่ยเสียหายจั่งใดเนาะ ลองเอาสูตรนี้ไปนำใช้เบิ่งเนาะ คือบ่าวเล็กพูดประจำในคลิปเลยเนาะพี่น้อง สามอย่างเท่านั้นนะพี่น้อง ก็คือผงชูรสหรือว่าแป้งนัวนั่นเองพี่น้องเนาะ แล้วก็น้ำซาวหม่าข้าว หรือว่าภาษาลาวเรียกว่าน้ำหม่าข้าวพี่น้องเนาะ สาม แล้วก็น้ำชูกำลังเนาะ สิเป็น M150 บ่ ประมาณนี้พี่น้องเนาะ บ่าวเล็กใช้นี่เนาะ ผลเกินคาดอีหลีเนาะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าที่สุดความที่สุดเลย สูตรนี้ ຮັບຮອງວ່າໄດ້ຜົນອີ່ຫຼີເນາະ. ພີ່ນ້ອງເຫັນແລ້ວກໍເອົາໄປນຳໃຊ້ລອງເບິ່ງເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ ລົກມາກເລີຍພີ່ນ້ອງ ສູດນີ້ເນາະ ຈົນວ່າໄດ້ເອົາໄມ້ນີ້ເນາະ ນີ້ເນາະ ກ້ອນນີ້ເນາະ ຄ້ຳຢູ່ລຸ່ມນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າຢ້ານມັນຫັກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າມັນຫຼາຍໝາກອີ່ຫຼີ ນີ້ເນາະ. ແຕ່ກ່ອນແຕ່ກີ້ເນາະ ບໍ່ມີໝາກເລີຍພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ຫຼອກ ແລ້ວກໍຫຼົ່ນລ່ວງໝົດເນາະ ຫຼົ່ນລ່ວງໝົດເລີຍພີ່ນ້ອງ. ຫຼັງຈາກບ່າວເລັກໃຊ້ສູດອັນນີ້ມາເນາະ ສາມຢ່າງເທົ່ານັ້ນພີ່ນ້ອງ ໂອ້ ສຸດຍອດອີ່ຫຼີ ຮັບປະກັນຄວາມແມ່ນຢຳ ຫຼືວ່າຄວາມຕິດຫຼອກອອກຜົນເນາະພີ່ນ້ອງ ສຸດຍອດອີ່ຫຼີເນາະ. ທ້າຍນີ້ກໍຂໍ ຖ້າວ່າຄລິບນີ້ເນາະມີປະໂຫຍດກໍຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ກົດຕິດຕາມໄວ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ແລ້ວບ່າວເລັກຊິຕອບກັບໄປເນາະ. ຂອບໃຈຫຼາຍ FC ເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາຄອຍຊັບພອດບ່າວເລັກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ກໍຄືຜົນລັບຂອງບ່າວເລັກເນາະ ພິສູດໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມເບິ່ງເນາະ. ອ້າວ ຂໍຂອບໃຈພີ່ນ້ອງ ບາຍບາຍ ໄວ້ເຈີກັນຄລິບໜ້າເດີ.